สวัสดีครับผมรุ่ง วิชัยสอนนะครับผมวันนี้ จะพามาชม การทำที่ดักกุ้งอีกหนึ่งวิธีนะครับผม จากของเหลือใช้นะครับผมไปดูครับผม นี่ครับเรามีตะแกรงพัดลมเก่า เราก็จะตัดใช้แค่ ขอบวงกลมนะครับตัดออกก็ จะใช้วงกลมอยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่ ตัวนี้จะเป็นใช้ปากบนนะครับ นี้ส่วนปากล่างนะครับผม เราก็จะเย็บ นี่ครับเย็บผ้ามุ้งใส่แบบนี้นะครับผม นี่ลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็เอาเก็บไว้นะครับผม ทีนี้เราก็จะเย็บมุ้งตัวนี้นะครับผมเย็บรอบตัวนี้เลยนะครับเย็บรอบเลยนะครับผม นี่ครับหลังจากที่เรา เย็บ รอบหมดแล้วนะครับผม ทีนี้ เราก็จะไปใส่หัวบนด้วยนะครับผม ใส่ตัวบนนี้อีกนะครับผม นี่ครับใส่เส้นบนแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเย็บก่อนครับผม หลังจากที่เราเย็บข้างบนนี้แล้วนะครับอันนี้เย็บไว้เป็นจุดเฉยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเย็บ ให้เต็มหมด ทีนี้ เราก็จะตัดแบ่งครึ่งตัวนี้นะครับผมตัดครึ่งตัวนี้ แล้วก็ จะตัดตรงนี้จะเป็นที่มัดปากนี้นะครับผม มัดปาก ของที่ดักกุ้งนะครับผม ทีนี้เราก็จะเย็บตรงกลางเนี่ยนะครับผมเย็บตรงกลางนี่ เย็บตรงกลางนะครับผม นี่ครับหลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วตรงกลางนะครับผมนี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะ ร้อยเชือกตรงนี้นะครับร้อยเชือก เพื่อจะไว้ปิดที่มัดลักษณะแบบนี้ นะครับนี่อย่างนี้นะครับ นี่ตูดก็จะเป็นที่นี้พัดลมนะครับ ตรงนี้ก็จะเจาะที่ใส่กุ้งเข้านะครับ นี่ครับหลังจากเราเจาะรูแล้วนะครับเราก็จะใส่ เป็นเศษขวดพลาสติกเหลือใช้นะครับผมตัดเอาแต่ปากมันนะครับ แล้วเราจะเย็บติดเข้าไปลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับหลังจากที่เราใส่ รูกุ้งเข้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับถุงอาหาร ที่ห้อยต้องแต้งต้องแต้งอยู่ข้างในนะครับผม แล้วก็สายร้อยนะครับ สายร้อยนี่ครับ นี่ครับ การทำ ที่ดักกุ้งจาก ตะแกรงพัดลมนะครับผมสิ่งของเหลือใช้นะครับผม หากชอบคลิปนี้ ก็แชร์ กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้